สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้เฮาก็มาพ้อกันอยู่บริษัทเด้อจ้า มื้อนี้สิริก็มีโอกาสได้มาโรงใหญ่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งมื้อนี้บริษัทของเฮาก็มีกิจกรรมใส่บาตรเนาะจ้า กิจกรรมมื้อนี้ก็สิเป็นการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเด้อค่ะ บริษัทเพิ่นก็สิจัดขึ้นให้สำหรับพนักงานที่มีเดือนเกิดในเดือนนั้นๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ตัดภาพมาเบิ่งภายในของเฮานี่เลยจ้า มื้อนี้แดดก็เป็นใจคักเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้สิริก็ได้มีโอกาสได้มาถ่ายทอดกิจกรรมสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะจ้า ส่วนบรรยากาศในมื้อนี้สิเป็นแนวใดก็ตามสิริมาเบิ่งกันเลยค่ะ และนี่คนนี้ก็ขอนำเสนอ พี จี เอ ของเฮานั่นเองจ้า เพิ่นนี่ก็เป็นตากล้องมือโปรกันเลยทีเดียว สิริก็อยากสิบอกว่าเพิ่นถ่ายรูปงามบักคักแล้วมื้อนี้สิริก็สิมีบรรยากาศภายในงานแบบสดๆมาให้เบิ่งกันเนาะจ้า
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้สิริก็จะพามาดูกิจกรรมบริษัท ที บี เค เค ประเทศไทยนะคะ ซึ่งวันนี้บริษัทของเราก็ได้จัดกิจกรรม birthday แห่งเดือนเกิดนะคะ ก็จะเป็นการนิมนต์พระมาตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งกันนะคะ ทุกคนนี่ก็จะเป็นข้างหลังของสิริก็จะเป็นบรรยากาศที่เรากำลังจัดเตรียมกันอยู่นะคะ ส่วนภายในกิจกรรมจะเป็นยังไงเราตามไปดูกันเลยค่ะทุกคน
อย่างแรกเลยอากาศวันนี้ค่อนข้างร้อนมากเลยค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็ได้พากันเตรียมข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อที่จะเอาไว้ตักบาตรกับพระสงฆ์เก้ารูปนั่นเองจ้าสำหรับกิจกรรมที่จัดขึ้นในวันนี้ เป็นการทำบุญในรูปแบบข้าวสารอาหารแห้งกันนะคะ และส่วนหนึ่งที่เราได้ทำบุญพระสงฆ์ก็จะนำไปบริจาคกับผู้ป่วยติดเตียงในชุมชน รวมไปถึงแม้กระทั่งผู้ยากไร้ในพื้นที่กันด้วยค่ะ งานนี้ก็บอกได้เลยว่าทำบุญทีเดียวได้ถึงสองต่อกันเลยจ้าสำหรับกิจกรรมตักบาตรในเดือนเกิดบริษัทของเราก็ได้ดำเนินการมาเป็นเดือนที่สองกันแล้วค่ะ ส่วนก่อนหน้านั้นบริษัทก็จะจัดออกนอกพื้นที่ โดยให้พนักงานที่เกิดในเดือนนั้นๆ ออกไปทำบุญด้านนอกกันค่ะ พอมาปีนี้ผู้บริหารก็มองเห็นว่าอยากทำบุญในบริษัทกันบ้าง แล้วพนักงานที่เกิดในเดือนนั้นๆเองก็จะได้มีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ และในขณะนี้พระสงฆ์ทั้งเก้ารูปก็ได้เดินทางมาถึงบริษัทของเราแล้วค่ะ ผู้คนต่างๆมากมายก็ได้หลั่งไหลกันมาทำบุญ และร่วมบริจาคสิ่งของแก่ผู้ยากไร้ คนนี้ก็คือผู้บริหารของเราเองค่ะ ท่านก็จะมีชื่อว่าคุณวรดาหรือพี่เงาะของเรานั่นเอง ผู้บริหารของเราที่นี่ก็ใจดีมากๆเลยนะคะ และการใส่บาตรครั้งนี้ ผู้บริหารญี่ปุ่นก็ได้มาร่วมกับเราด้วยจ้า ซึ่งผู้บริหารแต่ละคนที่นี่บอกได้เลยว่าน่ารักกันสุดๆ พี่ๆและเพื่อนๆที่นี่ก็อยู่แบบพี่แบบน้องเป็นกันเองมากๆเลยค่ะ ตัดภาพมาที่พี่ๆฝั่งนี้สวยใสน่ารักกันทุกคนเลยจ้า และบรรยากาศในตอนนี้ผู้คนก็ได้ร่วมทำบุญกันเยอะมากๆเลยค่ะ สุขใจทั้งผู้ให้อิ่มใจทั้งผู้รับกันเลยจ้าเว้าไปเว้ามากะสอดไทยสอดลาวอยู่นี่แหละค่ะพี่น้องก็อย่าฟ้าวสับสนกับสิริเด้อค่ะคันว่าสิให้เว้าไทยกะย่านบ่จบคลิปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บาดนี้สิริก็สิพาพี่พาน้องมาฟังผู้บริหารของเฮาเพิ่นเว้าฮอดงานมื้อนี้กันเนาะจ้า
วันนี้เรามีกิจกรรมอะไรคะพี่เงาะ
อ๋อ วันนี้เราก็เป็นกิจกรรมเอ่อทำบุญประจำเดือนเกิดนะคะสำหรับน้องๆที่เกิดในเดือนมิถุนายนก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบเก้า คน แต่ก็จะมีทั้งผู้บริหารและก็พนักงานอื่นๆ ก็มาร่วมทำบุญด้วยกันค่ะ ซึ่งการทำบุญครั้งนี้ เราจะนำไปมอบให้นอกจากถวายพระแล้วพระท่านก็จะนำไปมอบให้กับผู้ป่วยติดเตียงที่อยู่ในพื้นที่หมู่เก้าของตำบลมะโป่งนะคะ ก็เป็นการทำบุญครั้งเดียวได้สองต่อเลย นะคะทำบุญและก็ทำทานไปด้วยเลยในเวลาเดียวกันค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมาก
ค่ะ
หลังจากตักบาตรเรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็สิพากันนั่งรับพรเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ตรายโยสุขีติอายุโกภวะอภิวาทนาสีเรสเนจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง พลัง
ขอเจริญพรขอโยมจงมีอายุวรรณะสุขะพละคิดสิ่งใดก็สมความปรารถนาด้วยเถิ
สาธุ
ด
สาธุ สาธุค่ะ
ก็อนุโมทนาสาธุนำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับสุดท้ายท้ายสุดของมื้อนี้หลังจากทำบุญเรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็สิได้ถ่ายรูปหมู่กันเนาะจ้า และนี่ก็สิเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศในการขนของขึ้นรถเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พนักงานแต่ละคนในมื้อนี้ก็เต็มที่มากๆเลยจ้า สุขใจทั้งผู้ให้อิ่มใจทั้งผู้รับเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้สิริก็สิฝากบรรยากาศการทำบุญไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าก็มาพบพ้อกันใหม่เด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ